สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
นายเกรียงไกรชัยพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เปิดเผยว่าเช้าวันนี้ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิลดต่ำลงและหนาวเย็นต่อเนื่องโดยเช้าวันนี้วัดอุณหภูมิต่ำสุดที่ ห้า องศาเซลเซียสต่ำสุดอีกครั้งของหนาวปีนี้ อุณหภูมิยอดหญ้าแต่ ศูนย์จุดสาม องศา ทั้งท้องฟ้าเปิดและลมสงบส่งผลทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบขึ้นเกาะยอดหญ้าเป็นวงกว้างที่บริเวณยอดดอยอย่างชัดเจนทำให้นักท่องเที่ยวที่พบเห็นต่างตื่นตาตื่นใจพากันถ่ายภาพสุดประทับใจเป็นที่ระลึก สำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั้นบรรยากาศเช้าวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักจากการที่นักท่องเที่ยวต่างพากันสัมผัสอากาศหนาวยามเช้าตรู่ดูน้ำค้างแข็งพร้อมรอชมแสงแรกของวันท่ามกลางทะเลหมอก ด้านสถิติจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติยอดรวมกว่า สี่พันสองร้อยห้าสิบห้า คนถือว่าสูงกว่าในห้วงวันปกติคาดช่วงวันหยุดก็จะเพิ่มมาอีก ทั้งนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือแจ้งว่าระยะนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า จากนั้นช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้อุณหภูมิจะลดลงอีก สี่ถึงหก องศาเซลเซียสซึ่งศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกประกาศเตือนอากาศหนาวฉบับที่หนึ่งว่าช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจะปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นและมีหมอกในตอนเช้ายอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศามีน้ำค้างแข็งขอให้ดูแลสุขภาพ